สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเอารังผึ้ง โพรงนะครับมาเลี้ยงนะครับ ซึ่งผม ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ อุปกรณ์มี นี่ครับ กระดาษทิชชู่ แล้วก็มีดไว้สำหรับตัดรังผึ้งนะครับ ส่วนตรงนี้ ไว้สำหรับเก็บน้ำผึ้งนะครับ ส่วนที่เราตัดออกนะครับ แล้วก็ถาด ตรงนี้ไว้สำหรับใส่รังผึ้งนะครับ แล้วก็ หนังยางนะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมในวันนี้ เพื่อที่จะไป จับนางพญามาเลี้ยงนะครับ นี่ครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นรังผึ้งนะครับ ข้างในเราควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ เตรียมรังผึ้งนะครับ รังนี้จะมี เคลือบฟีโรโมนแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเส้น เคลือบ ฟีโรโมนสำหรับไว้ล่อผึ้งนะครับ แต่วันนี้ผมจะไปเอารังผึ้งมาเลยนะครับ จะไปเอา นางพญาของผึ้งนะครับ นี่นะครับ จะไปเอานางพญาจับใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมพาชมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง รังผึ้งนะครับ ตรงนี้ผึ้งเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ ผมก็จะนำผึ้งจากตรงนี้นะครับ เข้ามาเลี้ยงไว้ในรังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาชมครับ ค่อยเปิดนะครับ นี่ครับ เจอแล้ว ลำดับต่อไปเราต้องหานางพญาก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราต้องตามหานางพญานะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ใส่นางพญา นี่ครับ ตอนนี้ผมต้องใช้ไฟช่วยในการตามหานางพญานะครับ เพราะว่า ผึ้งงานเยอะมากครับตอนนี้ ต้องใจเย็นๆนะครับ ในเวลาเราหานางพญาผึ้งนะครับ นี่คืออีกส่วนนะครับ นี่ก็รังเดียวกันนะครับ แต่มัน ฝั่งนี้จะติดกับบานประตูหน้าต่างนะครับ อีกฝั่งก็ติดกับ มุ้งลวดนะครับ ตอนนี้ผมเอาส่วนนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ ทำการตัดออกนะครับ นี่นะครับผมได้ตัด ส่วนที่อยู่ติด บานประตูหน้าต่างนะครับ นะครับ ตรงนี้ เราจะเอา ตรงนี้นะครับ เราจะนำไปใส่ที่ ในรังที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัด รังผึ้ง ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนางพญาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูจากตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะนำลงมาก่อนนะครับ เพราะจากจุดนี้ ต้องขึ้นบันไดนะครับ สูงครับ นี่ครับ จากตรงนั้น นะครับ โอ้ น้ำหวานเยอะมากครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้นางพญาแล้วนะครับ นะครับ นางพญา อันนี้เนาะ นี่ครับ เราจะตัด มีไปไหน นี่แหละครับเราก็ได้นางพญาแล้ว นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ คือนางพญาของเขา ส่วน ตรงนี้เราจะตัด เอาไว้นะครับ หนึ่งสอง ชั้นมันเหมือนกัน โอ้น้ำหัว นะครับเราจะเอารังที่มีลูกอ่อน เอาไปไว้ ข้างในรังที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาตัดก็ให้เหลือน้ำหวานไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผึ้งจะได้ ไม่หนีออกจากรังนะครับ นะครับ แล้วก็นำส่วนนี้ โหครับดูน้ำผึ้งครับ ตอนนี้เดือน4ครับยังไม่ใช่เดือน5ครับ นี่ครับ มาถอยกล้อง นะครับ นี่ โอ้โห นะครับ สุดยอดแล้วครับ แม่มือแตะด้วยถ้ามันมืดเอามือแตะกะนี่เลย
มันมืดแล้ว
แตะแตะ มืดละ
มืดเลย ตัวอยู่ที่นั่นมันมืด
อ๋อ นะครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้ดู นะครับน้ำผึ้งแท้ 100% นะครับ สดๆจากรังเลยครับ ไม่เป็นไรนั่นกันนี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะนำรังเข้ามาใส่ ตรงที่รังเราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับนางพญาของเขา เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือ ครับวิธีใส่นะครับ ครับ มันอันนี้ มันเละฮะ มันห่อนเนาะ เดี๋ยว นะครับวิธีใส่ รังแรก แบบนี้นะครับ ก็เรานำ ยางมาไล่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อกันร่วงนะครับ นะครับ เรารัดแบบนี้เพื่อ ไม่ให้รังผึ้ง ตกออกจาก ที่เราเตรียมไว้นะครับ คือนี่ตรงนี้เรียกว่าคอน ผึ้งครับเนี่ยครับ นี่คือนางพญา ครับเราก็ใส่ไป ข้างหน้านี้เป็นหน้ากล่องนะครับ ข้างหน้านี้เป็นหน้ากล่อง เราก็เปิดไว้ก่อนนะครับ ก็ ให้เราใส่รังผึ้ง ด้านซ้ายมือนะครับถ้าเรา หันหน้าไปทางหน้ากล่องนะครับ ไปคอที่สองครับ เกียร์นี่เนาะ เราต้องเรียงกันให้ถูกครับ ที่เราเอามาตั้งแต่ที่แรกนะครับ คอที่สอง นะครับ แตะ ใช้หนังยางรัด เพื่อไม่ให้รังผึ้งตก ครับรังที่สองคอนที่สอง นี่ครับตรงนี้ เราจะให้เหลือน้ำผึ้งนะครับเพื่อให้ ผึ้งงานได้กินนะครับ เพราะถ้าเราไม่เหลือไว้ ผึ้งจะไม่อยู่นะครับ นี่ครับ น้ำผึ้ง เราไม่ตัดหมดนะครับ ต่อไปคอนที่สามครับ นะครับ นี่ นี่ครับ รังที่ แผง ที่สาม นี่ นะครับ นี่ครับพอเราได้นางพญาผึ้งแล้วครับ นี่ครับนี่คือตัวนางพญาผึ้งจะตัวใหญ่กว่า ผึ้งงานนะครับ ช่วงท้ายหรือ ลำตัวนี้จะยาวกว่าผึ้งงานนะครับนี่ครับ นี่นะครับนางพญาผึ้ง นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม สมเป็นนางพญาครับสวยมากครับ นี่ครับ ส่วนตัวนั้นเป็นผึ้งงานนะครับ ซึ่งเราจะนำนางพญานี้ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ผึ้งงานนี้ ตามมานะครับ แล้วก็ เราจะให้ผึ้งงานนี้เข้ามาในรังที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เราก็รอให้ถึงช่วง ตอนเย็นนะครับ ให้ ผึ้งงานนี้เข้ารัง ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะ ทำการปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เคลื่อนย้ายไป ไว้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ส่วนที่เราใส่นางพญาไว้นี้นะครับ เป็นกระดาษทิชชู่นี่ครับ ประมาณ 2-3 วันนางพญาจะกัดกระดาษทิชชู่ออกมานะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ จะออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ นางพญาก็จากตรงนี้ครับจะไต่ออกมา หารังของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนางพญาดูชัดๆอีกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นางพญาผึ้งโพรงครับ นี่ครับ ตัวจะใหญ่ ท้ายจะยาวนะครับ มีผึ้ง3ตัวนี้รอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำการไล่ก่อนนะครับ ตอนนี้ ผึ้งงานก็บินวนแล้วครับ นี่นะครับ เราทำการ ให้ ผึ้งงานครับ ที่ติดอยู่กับถาดที่เราใส่น้ำใส่รังผึ้งเมื่อกี้นะครับ ใช้วิธีการเป่านะครับ ครับ ตอนนี้ผึ้งงาน บินวนแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ บินวนแล้วครับ เราก็กระทำ นี่ครับ เราก็นำฝามา ปิดไว้ นิดนึงนะครับ เพื่อให้ นะครับ ผึ้งงานกำลัง บินออกมาแล้วนะครับ บินจากจุดเดิมนะครับ นี่ครับ ผึ้งงานข้างบนนะครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังบิน มาตามหานางพญานะครับ ซึ่ง เรา ได้ทำการล็อกตัวไว้แล้วนะครับ มาแล้วมาสู่บ้านหลังใหม่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะนำ ผึ้งงานนะครับ ไปหา นางพญาที่ รังผึ้งนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมจะทำให้ตรงนี้แตกรังก่อนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ให้เขามาอยู่กับนางพญาครับ บ้านหลังใหม่ของเขา นะครับ เราก็ปล่อยให้เขาบินวน รังใหม่ครับ นะครับ เพื่อให้ตรงนี้ แตกรังก่อนนะครับ นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ผึ้งกำลัง บินวนหานางพญาครับ ว่านางพญาเขาหายไปไหนครับ นี่นะครับ เราก็รอครับ รอให้ผึ้งงานนี้ บินมาหานางพญาที่เราจับไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณ ช่วงเย็น ผึ้งงานทั้งหมดก็จะบินเข้ามาครับ พอถึงช่วงนั้นเราก็ทำการย้ายนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ตามหานางพญาผึ้งได้สำเร็จนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ